ความคืบหน้าล่าสุดผลการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม เยียวยาเงิน ห้าพัน บาทนะครับ ตอนนี้เริ่มประกาศผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ออกมาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ สำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ กับช่องข่าวสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อปวงชนชาวไทยทุกคนนะครับ และข่าวสารจากทางรัฐบาลด้วยนะครับ และล่าสุดนะครับ ในวันนี้ สิบสอง เมษายนนะครับ ก็มีความคืบหน้าออกมาจากการตรวจสอบผลการลงทะเบียน เยียวยาช่วยเหลือเงิน ห้าพัน บาทจากผลกระทบโควิด สิบเก้า นะครับ จากที่หลายๆท่านนะครับ ได้ติดตามกันมาอย่างเหนียวแน่นนะครับ เมื่อวันที่ แปด เก้า และ สิบ เนี่ยนะครับ ก็ได้มีโอนเงินไปให้กับหลายๆท่านแล้วจำนวน หนึ่งจุดหก ล้านคนผู้ที่ผ่านเกณฑ์นะครับ และก็ยังมีสถานะหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ทราบได้ว่าสถานะเนี้ยมีจำนวนคนมากที่สุดเลยนะครับ ก็คือมันจะขึ้นสถานะว่า อยู่ระหว่างตรวจสอบนะครับ ทีนี้วันนี้มีหลายคน ที่เข้าไปตรวจสอบเช่นเดิมและก็ได้รับความผิดหวังออกมานะครับ เป็นสถานะบอกว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ และมีเหตุผลบอกมาด้วยนะครับ ตรงนี้ ชาวโซเชียลต่างๆนะครับ ถึงกับแชร์กันแล้วก็ถึงกับงงกับเหตุผลเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข้อมูลตรงนี้และเหตุผลต่างๆเนี่ยที่ได้รับมาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลตรงนี้ที่ได้รับการแชร์มาจากเพจโครงการมารดาประชารัฐและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็ได้โพสต์ข้อความไว้เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สาม ชั่วโมงที่แล้วที่ผ่านมานี่เองนะครับ มีความคืบหน้าล่าสุดเลยนะครับ นี่นะครับ เจอแจ้งผลแต่เช้านะครับ แต่เหตุผลที่ได้ ไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ยไม่ตรงกับชีวิตจริงเลยนะครับ ก็มีการตรวจสอบและทำแผนภาพไว้นะครับ ตรงนี้เมื่อตรวจสอบปุ๊บอ่าเมื่อวานนี้ยังขึ้นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบใช่ไหมครับ และเมื่อเช้านี้ กดเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าได้เป็นกากบาทสีแดงแล้วบอกว่า ไม่ได้รับสิทธิสถานะตรงนี้และแถมยังมีข้อความอธิบายไว้อย่างชัดเจนนะครับอ่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับว่าข้อความคำอธิบายเนี่ยนะครับเป็นข้อความคำอธิบายว่าอย่างไรนะครับตรงนี้น่าจะชัดเจนนะครับนี่นะครับหลายท่านก็น่าจะได้รับกันในวันนี้นะครับสถานะการตรวจสอบการลงทะเบียนมาตรการเยียวยานะครับแล้วก็จะมีหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักแล้วก็ขึ้นสถานะเป็นกากบาทสีแดงนะครับและขึ้นข้อความบอกว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับตรงนี้ถ้าใครได้สถานะนี้แสดงว่าท่านหมดสิทธิ์ในเรื่องของการได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือจากผลกระทบโควิด สิบเก้า ห้าพัน บาทตรงนี้อย่างแน่นอนนะครับนี่นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูเหตุผลกันนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ ตามที่ท่านได้ลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือน ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อชดเชยรายได้ แก่ลูกจ้างของสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบหรือได้รับผลกระทบอื่นๆของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า นะครับโดยระบบ การคัดกรองและตรวจสอบสิทธิ พบว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์ เนื่องจากอันนี้คือเหตุผลแล้วนะครับ ท่านเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม เกิน หก เดือน ตามกฎหมายว่าด้วยการประกันสังคมดังนั้น ท่านสามารถขอรับการช่วยเหลือเยียวยาได้โดยติดต่อกับสำนักงาน ประกันสังคมจึงใคร่ขอสงวนสิทธิ์ในการให้ความช่วยเหลือตามมาตรการเยียวยานี้ ทั้งนี้ สามารถศึกษารายละเอียดมาตรการบรรเทาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อื่นๆของกระทรวงการคลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับเหตุผลเป็นอย่างไรกันบ้างครับพ่อพี่แม่ป้าที่รับชมอยู่ณขณะนี้อันเนี้ยเหตุผลอันนี้ฟังได้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยทำประกันตนไว้นะครับก็อย่างที่บอกแหละมาตรามาตราที่สามสิบสามเนี่ยนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะมาขอรับเงินเยียวยาตรงนี้ได้นะครับจะต้องไปติดต่อกับทางประกันสังคมนะครับอันนี้ อีกเหตุผลหนึ่งนะครับก็บอกว่า เช่นกันนะครับบอกว่าท่านเนี่ย อ่ะอันนี้ก็จะอ่านให้ฟังนะครับก็มีเหตุผลอะไรต่างๆมาได้รับผลกระทบอะไรอย่างนี้นะครับ เนื่องจาก ท่านเป็นเกษตรกร ภาครัฐจะได้มีโครงการมาตรการเป็นการเฉพาะเพื่อช่วยเหลือต่อไปนะครับสำหรับเหตุผลนี้นะครับหลายคนก็ได้รับนะครับเพราะท่านเป็นเกษตรกรนะครับและมีการลงทะเบียนกับทางสำนักงานการเกษตรต่างๆไว้เนี่ยนะครับก็จะมีการขึ้นบัญชีขึ้นทะเบียนของท่านไว้นะครับเมื่อทางภาครัฐเขาตรวจสอบแล้วเนี่ยก็จะทราบได้เลยว่าท่านเนี่ยเป็นเกษตรกรนะครับแต่ทีนี้มันมีอีกหลายเหตุผลนะครับที่ทางสื่อโซเชียลต่างๆก็ได้โพสต์เอามาไว้นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับเป็นคอมเมนต์ที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่า ไม่ได้รับสิทธิ์ เพราะว่าเป็นเกษตรกรภาครัฐแต่เราไม่ได้เป็นเกษตรกร ต้องทำอย่างไงคะนี่นะครับอันนี้ก็น่าจะเกิดมาจากตอนที่มีการช่วยเหลือกับเกษตรกรเนี่ยท่านเนี่ยได้ไปลงทะเบียนกับทางธนาคารธกสเอาไว้นะครับมันก็เลยมีบัญชีขึ้นไว้ว่าท่านเนี่ยเป็นเกษตรกรภาครัฐนะครับและทีเนี้ยหลังจากนั้นท่านเลิกทำการเกษตรมาแล้วอย่างเงี้ยนะครับมันก็ยังจะมีบัญชีของท่านเนี่ยขึ้นอยู่ว่าเป็นเกษตรกรนะครับทีนี้ เราก็ต้องไปดูมาตรการต่อไปแล้วนะครับว่าตอนนี้นะครับในวันอังคาร นี้นะครับก็จะมีการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับกำลังจะได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าครอบครัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับครอบครัวที่เป็นเกษตรกรเนี่ยนะครับน่าจะมีการอนุมัติเข้าคณะรัฐมนตรีใหญ่ในวันอังคารนี้นะครับนี่นะครับก็ต้องรอติดตาม นะครับมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรต่อไปนะครับสำหรับคุณพี่ท่านนี้นะครับ ถัดไปนะครับคอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่า คืองง เราไม่ได้เรียนอยู่ทำไมถึงบอกว่าเราเป็นนักศึกษานี่นะครับ เอาแล้วนะครับบางคนไม่ได้เรียนก็คือ มันก็จะมีเหตุผลอีกนะครับว่าบางครั้งเนี่ยคนที่เข้าไปเรียนแล้วไป drop ออกมาอย่างนี้นะครับมันยังมีขึ้นอยู่ว่าท่านเนี่ยเป็นนักเรียนนักศึกษาบางคนเนี่ยออกจาก มหาวิทยาลัยกลางคันออกจากโรงเรียนกลางคันและท่านไม่ได้ไปลาออกนะอันนี้เป็นเหตุผลสำคัญเลยนะครับบางคนเรียนมหาลัยแล้วอยู่ดีเรียนไปได้ประมาณ ไม่ถึงเทอมอย่างนี้นะครับแล้ว มันไปทำงานดีกว่านะเราก็เลยออกไปทำงานและทีนี้เราก็ไม่ได้มาลาออกจากมหาวิทยาลัยตรงนี้ชื่อของท่านมันยังขึ้นในทะเบียนของมหาวิทยาลัยอยู่นะครับเพราะท่านเนี่ยจะต้องไปไปทำเรื่องลาออกจากทางมหาวิทยาลัยหรือทางโรงเรียนด้วยนะครับนี่นะครับก็เลยเป็นผลพวงเนี่ยมาถึงการตรวจสอบของระบบเนี่ยนะครับก็น่าจะตรวจสอบไปพบเนี่ยว่าท่านเนี่ยนะครับ ขึ้นทะเบียนเป็นนักเรียนอยู่นะครับยังไม่ได้ไปลาออกนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับน่าจะเป็นเหตุผลนี้นะครับแต่ถ้าใครมีเหตุผลอื่นก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่าเป็นแค่แม่ค้าขายน้ำไม่ได้เป็นเกษตรกรเลยค่ะ ตรวจสอบกันแบบไหน อุตส่าห์หวังได้เงินจะเก็บไว้คลอดลูก กลับโดนตัดสิทธิ์เฉยเลยนะครับ อันนี้ที่ขึ้นทะเบียนว่าเป็นเกษตรกรนะครับน่าจะนะครับมีใครในครอบครัวไปลงทะเบียนให้เราหรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับนายเอกก็ต้องขอตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทำไมแม่ค้าขายน้ำตรงนี้จึงไปขึ้นทะเบียนว่าเป็นเกษตรกรนะครับก็ต้องลองตรวจเช็คตัวเองด้วยว่าอาจจะมีบุคคลในครอบครัวนะครับสามีหรือญาติเรานะครับไปลงทะเบียนขึ้นทะเบียนให้เราตอนที่มีการช่วยเหลือเยียวยาเรื่องน้ำท่วมต่างๆเยียวยาเรื่องการปลูกพืชผลผลิตต่างๆเมื่อตอนก่อนนะครับนั่นนะครับน่าจะมีการขึ้นทะเบียนของท่านไว้ตรงนี้แล้วมันยังค้างอยู่นั่นเองนะครับนี่นะครับ คอมเมนต์ถัดไปนะครับพี่คนนี้ก็บอกว่าสอบถามทีค่ะ ไม่ได้เป็นเกษตรกรทำอาชีพขับรถขนส่งทำไมขึ้นแบบนี้นะครับก็ก็ต้องขอบอกว่าน่าจะเป็นเหตุผลเดียวกันนะครับตรงนี้นะครับก็ต้องลองตรวจสอบตัวเองด้วยนะครับนี่นะครับเพราะว่าข้อมูลมันขึ้นมาอย่างนี้นะครับนะ นะครับคุณพี่ท่านนี้นะครับสำหรับคอมเมนต์ถัดไปนะครับเขาบอกว่า คือเราไม่ได้รับสิทธิ์ขึ้นว่าเราเป็นนักศึกษาเราทำงานอาชีพแม่บ้านโดนเลิกจ้าง เราไม่ได้เรียน คัดกรองยังไง เขา ของเขากันแน่คะเนี่ยอ่าอันนี้ก็อย่างเหตุผลที่ผมเคยบอกไปนั่นแหละบางคน เรียนเป็นนักเรียนอะไรปวสปวชเป็นนักเรียน มหาวิทยาลัยแล้วเราออกกลางคัน อย่างนี้แล้วเราไม่ได้ไปทำเรื่องลาออกนะครับมันก็ติดตัวไปยันเนี่ย จนไปทำอาชีพอื่นอะไรไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยมีผลพวงตรงนี้นะครับเนี่ยหลายคนนะครับเลิกเรียนแล้วไม่เคยกลับเข้าไปที่มหาวิทยาลัยไม่เคยกลับเข้าไปที่โรงเรียนอีกเลยอ่ะอยู่ดีๆเราก็ออกไปเฉยๆอย่างเงี้ยนะครับมันน่าจะเป็นการค้างข้อมูลอยู่นะครับว่าท่านเนี่ยเป็นนักเรียนอยู่นะนะครับนี่นะครับอันนี้น่าน่าจะเป็นเช่นนั้นหรือท่านอายุมากแล้วเนี่ยนะครับข้อมูลมันยังค้างอยู่นะครับว่าท่านยังเรียนอยู่และยังไม่จบอย่างเงี้ยนะครับน่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับตรงนี้นะครับ ข้อถัดไปนะครับคอมเมนต์ข้อถัดไปนะครับเขาก็บอกว่าเราไม่ใช่นักเรียน ไม่ใช่นักศึกษาบางทีก็แอบงงนะอ่าอันนี้นะครับก็หลายคนนะครับก็ที่ลงทะเบียนนะครับว่าเป็นเป็น อาชีพอื่นๆไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับมันน่าจะเป็นผลพวงมาจากที่ท่านได้เรียนหนังสือและท่านลาออกมากลางคันอย่างนี้นะครับจากที่ผมได้เคยรู้มานะครับว่าในการลาออกจากโรงเรียนหรือลาออกจากมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีเรา เราเดินออกมาแล้วเราไม่ได้ไปติดต่อที่มหาวิทยาลัยหรือโรงเรียนเลยเนี่ยแล้วชื่อเรามันจะโดนปัดตกไปทันทีนะครับเพราะมันก็เป็นตามกฎหมายของทางมหาวิทยาลัยและทางโรงเรียนด้วยนะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้มีความประสงค์ที่จะออกนะครับทางโรงเรียนหรือทางมหาวิทยาลัยไม่สามารถจะคัดชื่อคุณออกได้โดยอัตโนมัตินะครับ ท่านเองตัวท่านเองที่มีความประสงค์ที่จะเลิกเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับที่จะลาออกท่านต้องมาติดต่อที่โรงเรียนไม่งั้นชื่อมันจะค้างและมันจะเป็นผลมาถึงทุกวันนี้เลยนะครับนี่นะครับก็มีหลายคนนะครับที่ เป็นเหตุผลต่างๆนานาเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหตุผลที่เกี่ยวกับ ประกันสังคมเป็นนักเรียนนักศึกษา และก็เป็นเกษตรกรนะครับนี่นะครับก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ในตรงนี้นะครับนี่นะครับมันไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้แล้วนะครับเพราะคนมันมีจำนวนเยอะมากจริงๆนะครับตรงนี้ก็ ขอแจ้งกับพ่อพี่แม่ป้าไว้ให้ทราบกันทั่วทั่วทั่วหน้าด้วยนะครับว่าวันนี้มีความคืบหน้ามาล่าสุดแล้วนะครับมีการแจ้งผลกันแล้วนะครับว่าใครไม่ได้รับสิทธิ์และมีการแสดงเหตุผลอย่างไรออกมาด้วยนะครับตรงนี้ถ้าใครมีเหตุผลอื่นๆนะครับสามารถคอมเมนต์บอกนายเอกไว้ด้านล่างนี้เดี๋ยวผมจะไปตอบให้ว่าทำไมมันถึงเป็นเหตุผลอย่างนั้นทำไมมันถึงเป็นเหตุผลอย่างนี้ทั้งๆที่เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะตรวจสอบข้อมูลและนำมาแจ้งกับทุกท่านผ่านทางคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับนี่นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวสารดีๆในวันนี้นะครับใครที่ได้ผ่านก็แสดงความยินดีด้วยใครที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับก็ต้องรอความหวังกันต่อไปนะครับบางครั้งบางคราวโชคอาจจะไม่ได้เป็นเข้าข้างเราเสียทุกครั้งไปนะครับสำหรับ คราวนี้ก็ ต้องรอมาตรการต่อไปมาตรการถัดไปนะครับตรงนี้น่าจะมีความคืบหน้าออกมานะครับเพราะว่าเมื่อวานท่านอุตมะได้มีการชี้แจงออกมาแล้วนะครับว่าอาชีพก่อสร้างกับอาชีพที่เป็นนักเรียนนักศึกษาน่าจะมีการพิจารณามาให้ใหม่นะครับก็ขอให้ใจเย็นๆกันอีกสักหน่อยน่าจะมีรอบที่สามรอบที่สี่นะครับขอให้ท่านรอกันอีกหน่อยนะครับบางคนเพิ่งจะไปลงทะเบียนเองนะครับโหยังไม่มีการตรวจสอบอะไรสักอย่างเลยนะครับข้างบ้านผมเนี่ยเมื่อวานเพิ่งจะมาให้ผมเนี่ยช่วยลงทะเบียนให้โอ้โหบอกป้าไม่รู้เรื่องเลยเพิ่งจะรู้แล้วก็เอาบัตรประชาชนเอาข้อมูลมาช่วยกันลงทะเบียนก็ยังสามารถลงทะเบียนกันได้อยู่นะครับในดีก็มีเสียในเสียก็ยังมีดีอยู่นะครับตรงนี้นะครับมันจะให้พอใจกันเสียทุกฝ่ายมันน่าจะทำไม่ได้จริงๆนะครับจากตรงนี้นะครับอ่าวันนี้นะครับถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจากริยาท่าทางต่างๆนะครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกๆท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอข่าวนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ